พึ่งพากันตั้งใจ ตั้งสติสำรวมใจของตนให้ดี เรามาประชุมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ก็เพื่อ ที่จะพร้อมใจกัน ปฏิบัติธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติ จิตใจให้เป็นธรรมนั่นเอง ไม่ใช่อย่างอื่นใด ใจของคนธรรมดาสามัญนี่ มันไม่เป็นธรรม ตลอดไป บางทีมันก็เป็นอธรรมไป บางทีมันก็เป็นธรรม มันเอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ ฝึกใจนี่ให้มันเป็นธรรมให้มันเป็นกลาง อย่าให้มันเอียงไปข้างรักอย่าให้มันเอียงไปข้างชัง อย่าให้มันเอียงไปข้างหลงข้างเมา อย่าให้มันเอียงไปข้างกลัว ถ้ามันเอียงไปข้างรัก มันก็เป็นทุกข์ เช่นรักร่างกายอันนี้ เวลาร่างกายอันนี้มันวิบัติแปรปรวนไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อน รักมันนี่หวงมันนะ ถ้าไปรักผู้อื่น ถ้าผู้อื่นนั้นมีอันเป็นไปตนก็เดือดร้อน ถ้าไปรักสิ่งของเงินทองแก้วแหวนของมีค่าต่างๆหมู่นั้น เมื่อของสิ่งนั้น พลัดพรากจากไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อน ลองสังเกตดูสิความรักอันนี้นะ รักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มี พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสภาษิตอันนี้ไว้ ผู้ใดรักตนแล้วก็ต้อง พยายามทำตนให้มีความสุขสบาย ไม่ทำตนให้เป็นทุกข์ นั่นแหละจึงเรียกว่ารักตน ผู้ใดรักตนแล้วก็ไปประกอบเหตุแห่งทุกข์ให้เกิดมีขึ้นในตน นั่นจะว่ารักตนได้อย่างไร บางคนน่ะรักตนไม่ถูกทาง รักตนแล้วไป เที่ยวฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไปเที่ยว ลักเอาสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตนบ้าง เรียกไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ไปทำชู้กับสามีหรือภรรยาคนอื่น หรือกล่าวมุสาวาทหลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน ไปดื่มเหล้าเมาสุรายาฝิ่นเฮโรอีนกัญชาอะไรหมดนี้ ความเข้าใจว่าเมื่อได้ทำอย่างนั้นลงไปแล้วตนจะมีความสุข มันเข้าใจผิดไป แทนที่มันจะเกิดความสุขให้แก่ตนได้มันกลับนำทุกข์มาสู่ตน คนรักตนแล้วพึงเว้นจากกรรมชั่วห้าอย่างนั้น จึงเรียกว่ารักตน ใจเอียงไปข้างชัง เช่นนี้ <coughs> มันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนใจ เพราะว่าคำว่าชังหรือรังเกียจกันนี่นะ พอนึกเกลียดชังขึ้นมาใจมันก็ขุ่นขึ้นมาเลย มันไม่ได้ผ่องใสหรอกนั่นเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้ายังได้สอนให้เพ่งดูจิตตัวเองนี่ ดูความเคลื่อนไหวของดวงจิตนี้ มันจะรู้ ว่ากิเลสชนิดนี้มันมีพิษมีสงอย่างไรบ้าง กับดวงจิตอันเนี้ย เมื่อสร้างมันขึ้นมานะ ถ้าใครไม่ช่างสังเกตแล้วก็ จะไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้นะ ถ้ามีสติคอยระมัดระวัง ไปอยู่เสมอล่ะ ถ้าเวลาได้เผลอสติแล้วกิเลสหมู่นี้มันเกิดขึ้น มันก็จะได้รู้ตัวทัน ก็คอยระวังอยู่เสมอนี่ พอมันรู้ระลึกได้อย่างนี้มันก็ กำหนดรู้ได้เลย ลักษณะของกิเลสเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วทำใจให้เศร้าหมอง ทำใจให้ดิ้นรน เมื่อมันรู้อย่างนี้แล้วมันก็ระวังเต็มที่แล้วแบบนี้นะ มันก็เบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายมันก็ระวัง เต็มที่มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ระวังไม่ให้กิเลสเหล่านี้มันเกิดขึ้นในใจ บางทีจิตมันก็ลำเอียงไปในทางแห่งความหลง ชอบทำตัวเป็นคนหลงคนเมา คนหลงคนเมานี่ถ้าพูดถึงมูลเหตุของมันมันก็ เกิดจาก ขาดสติสัมปชัญญะ การสำรวมจิตดวงนี้แหละ ปล่อยให้จิตดวงนี้มันคิดซ่านไปในอารมณ์ต่างๆไม่รู้ว่าเรื่องคิดนั่นมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ก็คิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้น บางทีคิดไปไปไปมันก็เกิดเป็นความคิดที่เป็นอกุศลขึ้นมาก็มี อย่างนี้แหละ ท่านเรียกว่าหลงว่าเมาเมาความคิดของตัวเอง ถ้าหากว่า มายุติความคิด ต่างๆดังกล่าวมานั้นลงได้ใจสงบลงไปได้ใจตั้งมั่นลงไปอย่างนี้ ไอ้จิตมันจะเมาไปในอารมณ์ต่างๆนั้นไม่เป็นแบบนี้นะ เรื่องใดมาถึงเข้าถ้าหากว่ามองเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลย ไม่สนใจกับมัน ไม่ไปวิตกวิจารณ์กับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์นั้น นั่นเอง ถ้าเรื่องใดมาถึงเข้า กำหนดรู้ได้ว่าเรื่องนี้ควรพิจารณามันจะเป็นประโยชน์ ฉะนี้ก็จึง กำหนดพิจารณาเรื่องนั้น ให้รู้ให้เห็นแจ้งในเรื่องนั้นต่อไป นั่นหมู่นี้มันต้องเลือกนี่ นั่นแหละ คันถ้าหากว่าเราตั้งจิตให้เป็นกลางอยู่แล้ว ไม่ให้มันเอียงไป ในเรื่องต่างๆดังกล่าวมานี่นะ มันก็สามารถที่จะเลือกได้ เลือกอารมณ์ต่างๆได้ บางทีมันก็เอียงไปในความกลัว มีอยู่ทุกคนนะความกลัว บางคนน่ะไม่ชอบดื่มเหล้า แต่เมื่อไปสู่สังคมที่เขาดื่มเหล้ากัน คนที่ดื่มเหล้าเป็น เพื่อนที่ดีกัน หรือว่าเป็นผู้เป็นเจ้าเป็นนายผู้บังคับบัญชา ของตนอย่างนี้ ถ้าเขาเชิญดื่มเหล้าด้วยกัน ไม่ดื่มก็กลัว กลัว พรรคพวกหรือว่าผู้บังคับบัญชาจะรังเกียจ เอา ก็เลยจำใจดื่มเข้าไป เนี่ยเขาเรียกว่าลำเอียงเพราะความกลัว มันเป็นเหตุให้ทำบาปเพราะความกลัวก็มีอย่างนี้แหละ ทำอะไร ถ้าเป็นไปในทางผิด ถ้าคนหมู่มากเขาทำแล้วตนไม่ทำก็กลัวเขาจะว่าเอา แล้วก็ทำผิดไปตามหมู่ตามคณะไป อันหมู่นี้ล้วนแต่จิตลำเอียงไปในความกลัวทั้งนั้นเลย เราต้องเรียนรู้ไว้ ไม่ต้องให้ใจมันเอียงไปอย่างนั้น ไม่ต้องถือบุคคลเป็นใหญ่ มันต้องถือธรรมเป็นใหญ่ จึงถูกต้อง ถือบุคคลเป็นใหญ่ บางทีไปถือเอาบุคคลที่ประพฤติ นอกศีลนอกธรรมออกไปแล้วอย่างนี้ตนก็พลอยได้ประพฤติไปตามเขา แต่ถ้าได้ไปคบกับคนที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็ยังชั่วน้อย ก็เมื่อเราถือธรรมเป็นหลักแล้วอย่างนี้ ถ้าใครประพฤติตรงตามธรรม เราก็คบได้ ถ้าใครไม่ประพฤติไปตรงไปตามธรรมเราก็ไม่คบ อย่างนี้แหละ เราก็ไม่กลัวว่าเขาจะนินทาว่าร้ายไม่กลัวว่าเขาจะ ขับออกจากราชการหรืออะไรหมู่นี้ ไม่กลัวเพราะเราทำดีอยู่ใครมาขับออกได้ ความดีมันคุ้มครอง เราต้องเชื่อมั่นในความดีที่ตนทำมาจริงๆ ไม่ลำเอียงไปด้วยความกลัวดังกล่าวมานั่นแหละ เมื่อเรายืนหยัดอยู่ในธรรมอันถูกต้องแล้วอย่างนี้ ชีวิตนี่มันจะเป็นทุกข์ไปก็ให้มันเป็นลองดู มันจะเสื่อมลงไปก็ให้มันเสื่อมลองดู เราไม่ถือบุคคลเป็นใหญ่เราถือธรรมเหล่านี้เป็นใหญ่ แต่น้อยคนนักที่จะถือธรรมนี่เป็นใหญ่นะเท่าที่สังเกตมาแล้วนะ มักจะถือบุคคลนั่นแหละเป็นใหญ่เลย เว้นเสียแต่ผู้ที่ พิจารณาเห็นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง แท้ๆแล้วอย่างนี้จึงจะมั่นอยู่ในธรรมเหล่านั้นได้ ดังนั้นการอบรมการฝึกฝนอบรมตน การฟังธรรมหมู่นี้ ก็เพื่อที่จะให้รู้ทางผิดทางถูกอย่างนี้แหละ เมื่อรู้ว่า ทำจิตใจให้เป็นไปอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปในทางผิด มันไม่ใช่เป็นทางสายกลาง เราก็จะได้เว้น ไม่น้อมใจไปใน กิเลสดังกล่าวมานั่น ไม่น้อมใจไปในความรักไม่น้อมใจไปในความชังความเกลียด ไม่น้อมใจไปในความหลงความเมามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่น้อมใจไปในทางแห่งความกลัว กลัวไม่ถูกทาง พระพุทธเจ้าสอนให้กลัวบาป ให้กลัวต่อผลของบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า ความกลัวอย่างนี้นะถูกต้อง เราต้องเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ เมื่อเข้าใจแล้วเราก็ปรับปรุงใจของเราให้เป็นไปตามนั้น เช่นนี้แล้วการปฏิบัติธรรมมันก็ถึงเจริญก้าวหน้าไปได้ การปฏิบัติอย่างนี้นี่เรียกว่าเราเลือกเฟ้นนะ ธรรมใดที่เป็นอกุศลแล้วเราไม่เอาไม่ยึดถือเอาไว้ ธรรมใดที่เป็นกุศลนั่นนะจึงค่อยยึดถือเอาไว้ กำหนดรู้ไว้ในใจเสมอ เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดไม่รู้จักเลือกอย่างว่านี้แล้ว มันก็ก้าวหน้าไปไม่ได้เลยการปฏิบัติธรรม ที่จะให้กุศลมันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นไม่ได้ เพราะมันมีอกุศลมาแทรกแซงมาขัดขวางอยู่เรื่อย ก็เมื่อบุคคล ลืมกายอันนี้เสีย ไม่มากำหนดรู้กายอันนี้อยู่เสมอแล้ว อย่างว่านั่นแหละมันก็จิตใจมันก็เอียงไปทั่ว แต่ถ้าหากว่ามีสติไปในกายนี้อยู่เสมอเสมอ เรื่องอะไรใครพูดอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไร มาเราก็กำหนดอยู่ในกายนี่พิจารณาอยู่ในใจนี่ ให้รู้ให้เห็น เรื่องภายนอกนั่นว่าผิดหรือถูก ดีหรือชั่ว อะไรแบบนี้นะเรากำหนดอยู่ในใจนี่เราก็รู้ได้เลย นั่นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไป ดูแต่คนอื่นนู่นอย่างเดียว ถ้าไปดูแต่คนอื่นแล้วไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวก็หลงไปตามเขา เขาทำชั่วก็พลอยทำไปทำตามเขาไป มันเป็นอย่างนั้น นั่นเรียกว่าตน ของตนไม่เป็นตนของตน พึ่งตนเองไม่ได้ พึ่ง กุศลธรรมไม่ได้ มันถึงได้ ไหลไปตามความคิดความเห็นของผู้อื่นโดยส่วนเดียว เราปฏิบัติธรรมนี่ ก็เพื่อมุ่งให้รู้ ธรรมของจริงเนี่ยขึ้นด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่าต้องไปอาศัยแต่ ผู้อื่นอยู่ร่ำไป ถ้าเช่นนั้นแล้วมันก็จะไม่รู้ความจริง ไม่รู้ธรรมของจริงได้สักทีเลยนะ ผู้ใดที่จะรู้ธรรมของจริงได้ นั่นต้องเป็นผู้มา ควบคุมจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ให้ไปยึดเรื่องภายนอกนู่นมา เป็นอารมณ์ เรื่องทั้งหมดสละ ทิ้งให้หมดไปเลยนั่นนะ ให้มันเหลืออยู่แต่ปัจจุบันเท่านี้ เมื่อมาเพ่งปัจจุบันนี้อยู่ เช่นนี้แหละมันถึงจะรู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วอะไรได้ ขึ้นมาด้วยตนเอง เพราะว่า ธรรมะ ที่เราได้ยินได้ฟังมา มันก็มา ฝังอยู่ในดวงจิตอันเป็นปัจจุบันนี่แหละ ถ้ามันมีนะถ้าจำได้นะ มันก็มารวมอยู่ที่ดวงจิตนี้เองนะ ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาที่เราได้ท่องได้จำมา มันก็ เป็นกล้องส่อง มองเห็น ทางผิดทางถูกได้ เป็นอย่างดี คนที่ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกนั่น แสดงว่าไม่ ได้มีธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เป็นกล้องส่อง ก็รำพังแต่ จิตใจของตัวเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะรู้ผิดรู้ถูกได้ ด้วยตนเอง นั่นแหละต่อเมื่อเราได้ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้รู้ เห็นคนอื่นเขาทำผิดก็รู้บัดนี้ เพราะเราจำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อยู่ เช่นอย่างพวกที่ เห็นว่าการสวดอ้อนวอน ขอร้องอะไรต่ออะไรหมู่นี้นะ ให้มาช่วย ชีวิตของตน ให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรหมู่นี้ ท่านถ้าเมื่อเรามาพิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะต้องลงความเห็นเอาว่า ไม่เป็นไป เพียงแค่สวดอ้อนวอนนะ เท่านั้นนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่เป็นเรื่องกำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากดวงจิตได้ ต่อเมื่อเรามาทำใจให้สงบลงไปแล้วเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น นี่แหละมันถึงจะเอาตัวหลุดพ้นจากกิเลสบาปธรรมต่างๆไปได้ นี่ผู้ใดเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่หลงไม่ไหลไปตามลัทธิใดๆทั้งหมดเลย แต่ใครจะทำเห็นอย่างไรทำอย่างไรเราก็ไม่ตำหนิติเตียนเขา แต่เมื่อเราเห็นว่าไม่ถูกทางแล้วเราก็ไม่ดำเนินตาม เท่านั้นแหละ เรื่องอย่างนี้ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพ ในการที่จะ กำหนดวิถีชีวิตของตนเอง ว่าตนเองจะดำเนินชีวิตไปอย่างไร จึงจะมีความสุข ผู้ใดเห็นอย่างไรมันก็ทำไปอย่างนั้นเลย แต่ชาวพุทธจริงๆแล้ว เราต้องเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เครื่องดำเนิน เป็นกล้องส่องทางเดินให้ถูกต้อง อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ อุบายอันใดถ้าทำจิตนี้ให้เป็นกลาง สม่ำเสมอไปได้นั่น อุบายอันนั้นแหละได้ชื่อว่าถูกต้องเลย ความคิดความเห็นอย่างนั้นแหละได้ชื่อว่าถูกต้อง ถ้าความคิดความเห็นอะไรเกิดขึ้นแล้ว ให้มันลำเอียงไป ในเรื่องรักเรื่องชังอย่างที่ว่ามานั้นนะ ความคิดความเห็นอย่างนั้นไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้อง ไม่ควรเอามาเป็นแบบอย่างนี่ เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างว่ามานี่นะ มันก็รู้ได้ นั่นเมื่อมันรู้ได้อย่างนี้เราก็พยายามประคอง จิตอันนี้ให้มันเกิดให้มัน มีความคิดความเห็น ตรงไปตามธรรมะดังกล่าวมานี่ ก็เมื่อไม่ลำเอียงไปข้าง รักแล้วจิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้ เมื่อไม่ลำเอียงไปข้างเกลียดชัง และอย่างนี้จิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้ เมื่อควบคุมจิตไม่ให้มันลำเอียงไปข้างหลงข้างเมา เมานี่หลงเมาไปในเรื่องอดีตอนาคต ว่าเป็นจริงเป็นจัง อย่างโน้นอย่างนี้นี่ นั่นแหละเรียกว่าหลงว่าเมา เมื่อละเรื่องอดีตอนาคตไม่ยึดมั่นถือมั่นเอาสิ มากำหนดรู้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างนี้ นั่นจิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้สิมันไม่หลงไม่เมาไปนี่ อันนี้ เมื่อจิตไม่ลำเอียงไปด้วยความกลัว อย่างที่ว่านั่นน่ะ จิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้ นี่เป็นอย่างนั้น ถ้ามันเอียงไปความกลัวไอ้กลัวเขาจะนินทา กลัวเขาจะว่าเอา กลัวเขาจะไม่นับถือ กลัวเขาจะไม่นำลาภสักการะมาให้อะไรหมู่นี้นะ ถ้าเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างนี้แล้วจิตมันเป็นกลางอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องเอียงไปตามทางผิดที่เขาพาดำเนินนั่นนะ ก็ไปอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ต้องระมัดระวังจิตความคิดความเห็นอันนี้ไว้ให้ดี ต้องเพ่งดูดวงจิตอันนี้เสมอ ว่ามันเป็นกลางอยู่จริงไหมมันไม่ลำเอียงไป ดังกล่าวมาแล้วนั่น หรือมันยังลำเอียงอยู่ ทุกคนก็ย่อมรู้ตัวได้ นั่นเนี่ย จะให้คนอื่นรู้ให้นะไม่ได้หรอก ต้องตัวใครตัวเรารู้ตัวเองเอา เมื่อรู้ว่ามันยังหลงลำเอียงไปอยู่บางสิ่งบางอย่างนี้ก็รีบ สอนใจตัวเองเข้าไปให้มันรู้ เท่าความลำเอียงเหล่านั้น ให้มันเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์อันนั้นนะ เป็นทางไปสู่ทุกข์ เมื่อสติหรือปัญญามันสอนจิตเตือนจิตเข้าไปอย่างนั้นจิตก็ตื่นตัวได้ มันก็หยุดลำเอียงไป มันก็ตั้งเป็นกลางไปเนี่ยเราคอยระวังรักษา ความเป็นกลางของจิตนี่ ไว้ให้มันสม่ำเสมอไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อันนี้ที่พระพุทธเจ้าทรง แสดง ทางมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางนั่นนะ อันนี้เรียกว่าพูดสั้นๆเรามีอุบายอะไรที่มาทำจิตให้เป็นกลางลงไปได้นะ มันก็ตรงตาม มัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละ <coughs> เช่นอย่างว่าเรื่อง ศีลอย่างนี้นะ นี่ถ้าหากว่าเป็นผู้รักษาศีล ได้มั่นคงจริงๆปกติกายวาจานั่น ไม่ล่วงเกินจริงๆนี่มันก็ทำให้ใจเป็นกลางอยู่ได้แล้วแบบนี้นะนั่นเนี่ย ถ้ามาทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ อันนี้มันก็ยิ่ง ทำใจให้เป็นกลางเข้าไปอีกละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีก เราถือเอาสมาธินี่เป็นศูนย์กลางเลยแบบนี้นะ เป็นหลักแล้ว นั่นวันนี้ก็ต่อจากนั้นก็เจริญปัญญา ฟอกจิตนี่แบบนี้นะ ใช้ปัญญานั่นสอนจิตนี่บ่อยๆเข้าไป จะไปคอยให้แต่ผู้อื่นสอนอย่างเดียว ไม่พอ ตนเองไม่สอนตนเองเข้าไปอย่างนี้มัน ไม่สามารถที่จะละกิเลสบาปธรรมต่างๆได้หรอก ไม่สามารถจะชำระสิ่งมัวหมอง หุ้มห่ออยู่จิตใจนี้ได้ ดังนั้นเมื่อได้ฟังผู้อื่นท่านสอนมาแล้ว แล้วก็จำอุบายอันนั้นมาสอนจิตตัวเองอีกทีหนึ่ง จิตมันคล้องอยู่ในเรื่องอันใด ก็ใช้อุบายปัญญาสอนจิตให้มันละอุบาย ละอารมณ์อันนั้น อย่าให้จิตมันคล้องอยู่ในอารมณ์อันนั้น แล้วจิตมันก็จะรวมลงเป็นกลาง นี่แหละอาศัยปัญญานั้นสำหรับฟอกจิตให้ขาวสะอาดไปเรื่อยๆ นอกจากปัญญาแล้วไม่มีอะไรที่จะมาฟอกจิตนี่นะ ให้ขาวสะอาดได้ไม่มี มีแต่ปัญญานี่นะดังนั้นทุกคนอย่าพากันนิ่งนอนใจ เพราะเราขาดปัญญานี่เองเนี่ยจึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ต้องเตือนตนอย่างนี้เสมอ เราจะไปคอยผู้อื่นช่วยให้เราพ้นทุกข์นั่นไม่มีทางหรอก ไม่ควรเห็นไปอย่างนั้น ต้องคิดช่วยตัวเองนะทุกคนนะ แต่ว่าต้องได้รับ โอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าเสียก่อน เมื่อได้รู้แนวทางแล้วก็น้อมเอาแนวทางนั้นมาสอนฝึกใจตัวเองเข้าไป อย่างนั้นเพราะลำพัง ความคิดความเห็นของตนเอง ส่วนเดียวแล้วไม่ไหวเราไม่มีอุบายอะไรที่จะมาสอนจิตตัวเองได้ ต่อเมื่อเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ จึงมีอุบายเกิดขึ้นในใจ จิตนี่มันต้องอาศัยอุบาย มันจึงละอะไรก็ต่ออะไรได้ ถ้าไม่มีอุบายแล้วมันละไม่ได้เลย ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้อุบายแล้ว ทุกคนมันจะต้องละกิเลสนี่ได้หมดแล้วแหละ เราข่มใจละเอาดื้อๆนี่มันก็หมดไปหมดไปเลยอย่างนี้ มันก็หมดกิเลสกันไปแล้วแหละผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่นะ แต่นี้เหตุที่มันกิเลสมันไม่หมดได้ ก็เพราะว่ามันขาดอุบาย มันขาดความตั้งมั่นของจิต แล้วก็เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ไม่มีอุบายมาสอนจิตอันนี้อีก อย่างนี้นะมันถึงหลุดพ้นไปไม่ได้ มันบกพร่อง อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันไปไม่ได้ ฉะนั้นการทำจิตให้ตั้งมั่น กับมีอุบายสอนจิตนี่นะ ให้ละสิ่งที่ควรละให้รู้สิ่งที่ควรรู้นี่ อันนี้เป็นคู่กันไปเลยนะ เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปเลย ถ้ารู้ว่าจิตนี้มันไม่ตั้งมั่นแล้วอย่างนี้ ก็หยุด วิจารณ์หยุดคิดหยุดพิจารณา ไว้ก่อน มาเพ่งจิตได้ให้มันตั้งมั่นลงไปเสียก่อน จึงค่อยพิจารณาต่อไป นี่หลักนี่นะเพิ่งจำกันไว้ให้ดี เมื่อเราจำไว้ให้ดีได้อย่างนี้ มันจะไม่ผิดทางเลย ก็สามารถที่จะทำประคองจิตนี้ให้เป็นกลาง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แหละถ้าปฏิบัติอยู่ในหลักนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ได้ยินได้ฟังแล้วก็พึ่งพากัน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้ามัวเมาประมาทแล้วก็พ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารอันนี้ไปไม่ได้ ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้